ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาอัดอะไรเล่นๆซะหน่อย เกี่ยวกับการขี่หุ่น แต่ก่อนอื่นเลยขอแนะนำก่อน เราต้องตั้ง bling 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 ที่ alternate หนึ่งเนี่ย มันคือการ หมุนขวา bang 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 นี่หมุนซ้าย sit นี่เรารู้กันอยู่แล้วว่าลุกนั่ง แล้วก็โดริโดริเนี่ยจะเป็นการส่ายหน้า แบบนี้ ปับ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  เออเราจะมาเล่นอะไรกับหุ่นนะเราเวลาเรากดลงหุ่นเนี่ย มันจะมีท่าแปลกๆเวลาลงหุ่นหลังจากที่เรากด skill ไปแล้ว ก็อย่างเช่นตั้งกัน เวลาเรากดท่าเออ barrier ก่อนแล้วกัน ปั๊บ มันจะออกมาเป็นท่านี้ ยี่ บอทเดินผ่านหน้า จากนั้นเราก็กดถอดหุ่น สังเกตการเปลี่ยนแปลง มันคือท่าซูเปอร์แมน ฮูเล จากนั้น จำไอโดริโดริที่บอกได้ไหม ที่อยู่ alternate สี่ตอนนี้ เวลาเรากดเนี่ยมันจะเป็นท่าท่าเฉพาะของแต่ละ skill เลยเดี๋ยวจะกดให้ดู มันจะกลายเป็นอย่างนี้ เออเออเอาหมดหมด <laughs> เดี๋ยวกันเมื่อกี้ตัวไหล เช่าใหม่ เฮ้ยมีคนทัก เขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าเราอัดวิดีโออยู่เนี่ยช่างแม่งแล้วกันอ่ะเล่นต่อ มับ มันจะเป็นท่านี้แต่ขอบอกไว้ก่อนว่าโดริโดริเนี่ยเราเห็นคนเดียวนะคนอื่นเขาไม่ได้เห็นกับเราคนอื่นเขาจะเห็นท่าซูเปอร์แมนนั่นแหละ แต่โดริโดริเนี่ยเราเห็นคนเดียวเดี๋ยวกดใหม่ เออ มันจะเป็นอย่างนี้ กดส้นตีนดิไม่งบังจอเลยกัน อ่ะหันหันมากัน มันจะเป็นอย่างนี้ <laughs> ไม่รู้มันจะเรียกท่าอะไรแต่กดส้นตีน โอเคพอถามตอบเขาก่อนเขาถามว่าอะไร ทางนั้นมีอะไรหรือทางนั้นทางนั้นคืออ๋อเขาเห็นเราเป็นท่าซูเปอร์แมนอยู่ไงเขานึกว่าเราชี้ โอเคไปท่าที่สองกันดีกว่า เออก็เดี๋ยวจะ test ไว้สองสามท่าเพราะว่าตัวนี้ skill อ่ะมันไม่ได้อัพท่าระเบิดเต็มๆไอ้พวก ท่า อินฟราเรดอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะทำได้นะแต่ ไม่ได้อัพมันอัพไปทางขวานซะมากกว่า อ่ะต่อ ต่อมาเราจะลองกด emergency ปั๊บ แล้วก็เป็นท่านี้ จากนั้นเราก็ถอดหุ่นเหมือนเดิม ปาบ มันก็ลงมาหัวทิ่มเนี่ย หัวทิ่ม อันนี้คือ เวลากดรัวๆ <laughs> มันจะกลายเป็นปั่นจิ้งหรีด นะ ปั่นจิ้งหรีด งมหอยอะไรกูปั่นจิ้งหรีดเดี๋ยวกันนะ ต่อมาก็ กดบิงบิงแบงแบงเหมือนเดิม มันก็จะกลายเป็น เออ ติดเลทนิดหน่อย แต่มันจะเป็นอย่างเงี้ย ลุกนั่งลุกนั่ง คนอื่นเขาไม่เห็นว่าเราลุกนั่งหรอก เขาก็เห็นเป็นท่าปั่นจิ้งหรีดอะ อันนี้คือตอนกดโดริโดรินะ ปับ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 พอพอ ต่อ ต่อกัน เอ้ย คุยหุ่นไม่ เอ้ย ไม่ใช่ คุย sister ไม่ได้ เดินกัน master เมื่อกี้ sister พี่ sister พี่สาวน้องสาว เช่าไว้ ท่าสุดท้ายที่เราเหลืออยู่ เอ่อ ท่า อะไรวะ แม่เหล็กเหรอ เออ ยังไม่ได้กดใช่ไหม แป๊บ มันก็จะเป็นท่า ทางนู้นนมอย่างนี้ เดี๋ยวนะ แล้วเราก็กดลงหุ่น อ่ะ โอ้ อันนี้มา มาอย่างเท่ อันนี้เป็น แต่รู้สึกรำคาญปีก ขอถอดออกกัน อ่ะ จะเป็นท่าที่ stop motion เป็นแบบนี้ อันนี้คือบิงบิงแบงแบง ไม่รู้พูดไปกี่รอบแล้ว อ่ะ ต่อมาโดริโดริ จะเกิดอะไรขึ้น มันจะกระดิกนิ้วมือ นิ้วเท้า นิ้วเท้าดิ ไม่ใช่นิ้วมือ เป็นอย่างนี้ กระดิกเท้า แต่คนอื่นก็ยังเห็นว่า เราเหวี่ยงขวานเหมือนเดิม เอ้ย ไม่ใช่เหวี่ยงขวาน ท่า stop motion ที่ตอนค้อนทุบไปแหละ มีเราเท่านั้นที่จะเห็นเวลากดโดริโดริ มันก็จะเป็นแบบนี้ อืม ยิ่งกดยิ่งมัน อาจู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  เออ วันนี้ก็ present แค่นี้ เพราะว่าท่าอื่นมันไม่มีแล้ว ที่เป็น stop motion เราจะมีอยู่สามท่าที่อัพไว้ โอเค ก็ลองไปเล่นกันดู บ๊ายบาย